สวัสดีด้ามื้อนี้อาเจอ <coughs> จะมาขุดมาเฮ็ดสวนเนาะมาเฮ็ดสวนขุดปลูกผักเนาะอ่าช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดอ่ายามมาแล้งละยามใกล้สิเข้ามายามหนาวแล้วอีกสองสามเดือนก็เข้าแล้วเนาะอาเจอก็จะมาเริ่มมาเฮ็ดสวนเนาะอยู่บนอยู่ดินเนี่ยว่างนี่เนาะดินเนี่ยของอาเจอเนาะดินเนี่ยตัวนี้มันดินว่างเนาะเราจะมาขุดเป็นนานผักเพื่อปลูกผักเนาะเอาเอาไว้กินเนี่ยเอาไว้กินตามมาวิถีบ้านนอกเนาะอยากให้ทุกคนนะมาเบิ่งเนาะติดตามมาแล้วเนาะมานะ
ก็เลยวะ
อย่าให้นอนเลยนะ
เดี๋ยวก็มาเฝ้า
อืมหรือว่าคุบคุบหรือว่า
รั่ว รั่วมาเฝ้าเฮ้อ
เราอยู่บ้านนอกเนาะเราจะเฮ็ดเนาะอันนี้แม่นอ้ายของไอ้เจอเนาะแล้วก็ไอ้เจอ
นี่เลย
เราสองคนเนาะเรามื้อนี้เราจะมาเฮ็ดสวน
สุดเพชรผัก
แม่นำผักให้ทุกคนมาเบิ่งเนาะว่า วิธีคนหาอยู่หาชนบทแล้วเขาเจ้าหาอยู่หากินจั่งใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งใดเนาะเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนจั่งใดเนาะอยากให้มาติดตามนะ
กลัวจะขี้เนื้อเนาะผมลงลง
อีหยังเตียอ่าอ่ามา
หน้าบ่เห็นว่ะ
ตอนนี้เขาก็มาเสียหญ้ากันเนาะเสียหญ้าหลังจากเสียหญ้าเรา
เราน่ะ โอ้เราตึงการต่อเต้นี่หยอง
เสียหญ้าเราขุดมันเนาะพอเสียหญ้าเราก็ก็คนหนึ่งเสียหญ้าเราคนหนึ่งก็ขุดเนาะหลังจากนั้นเราจึงเอาอืมเราจึงเอาแกนของอ่าผักเนาะแกนของผักแกนของหอมมันอย่างต่างๆที่เราต้องการจะปลูกเนาะเราก็มาปลูกเอามาหว่านใส่หว่านใส่เพราะว่าอยู่เทิงเนาะอยู่ส่วนเทิงมันจะมีน้ำเนาะน้ำอยู่อุโมงค์เราเราจะต่อน้ำมาเพื่อใช้ในการรดเนาะเอาไว้อันนี้แม่เจ้ยเอาบ่ได้เฮ็ดขายเด้อเฮ็ดเอาไว้กินพอเพียงในครอบครัวซะเนาะเพื่อว่าจะประหยัดรายจ่ายเนาะประหยัดรายจ่ายในการซื้อเราจะออกตลาดเนาะเราจะเวลาเราปลูกเองแล้วเราก็จะได้จะได้ผักกินแล้วก็ได้ผักที่ปลอดสารพิษเคมีแบบนี้นะ
เออหมดหมด
ภาษาม้งเลยก็เว้าภาษาลาวเนาะเพื่อว่าคนม้งบางคนเขาก็บ่เข้าใจภาษาลาวเนาะน่าจะต้องอธิบายเป็นภาษาม้งแด่ในบางตอนเด้อ
怎么做了？
啊。
怎么做了？
อันนี้เป็นอ่าการอ่ามาเฮ็ดทางหัวทางสวนนะ มาเฮ็ดสวนปลูกอ่าปลูกผักเนาะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตของไอ้เจ้อเนาะแต่ทีนี้คนใหญ่ก็บ่ได้มาเฮ็ดแบบนี้เนาะแต่ว่าทุกคนถามว่าอยากจะรู้ว่าเออเป็นหยังวะ <coughs> ไอ้เจ้อเรียนระดับนี่มาแล้วเป็นหยังคือบ่ไปซอกเวียกเฮ็ดเนาะมันจะได้บอกว่าแต่ละคนน่ะมันอาจจะมีความฝันที่แตกต่างกันเนาะแต่ละคนเฮ็ดจบออกมาน่ะอาจจะไปเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเนาะแต่ในความฝันของไอ้เจ้อนี่ไอ้เจ้อบ่บ่มักที่จะไปเป็นลูกจ้างเนาะแบบว่าเราถ้าฉุกเฉินเราก็สามารถไปเฮ็ดได้เนาะถ้าเราไปเฮ็ดแล้วเราก็บ่มีความสุขเนาะเราอยากมีชีวิตอิสระเราอยากมาเฮ็ดแบบชีวิตอิสระบ่ต้องมีเจ้านายนะเราอยากเป็นนายของตัวเองเนาะแล้วไอ้เจ้ก็มาเริ่มต้นจากจุดนี้เนาะตอนนี้นะมันมันจะมันน่าจะลำบากเนาะแต่ว่าถ้าไอ้เจ้เชื่อว่าทุกคนเนาะถ้าเฮ็ดหยังถ้ามันตั้งใจเฮ็ดหรือว่าสู้ซนเนาะคิดว่าสักสักวันหนึ่งมันอาจจะประสบความสำเร็จอันนี้มันความเชื่อของไอ้เจ้เนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะประสบผลสำเร็จดังที่ใจหวังหรือบ่อันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะมีแต่ทุกมื้อนี้ก็มีแต่มาเฮ็ดตามแบบแบบชีวิตเนาะและอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้แม่นก่อนในไอ้เจ้จะบ่ไปซอกเวียกเฮ็ดมันคือคือประเทศเราเนาะหรือว่าตอนนี้มันมีพยาธิหลายเนาะมีพยาธิหลายแล้วซอกเวียกเฮ็ดก็ยากแด่แล้วก็ย้านติดพยาธิแด่ก็เลยได้มาอยู่นี่แล้วก็ช่วงนี้ก็เลยมาอยู่นี่แล้วก็เอาเวลามาที่จะมาถ่ายคลิปวิดีโอนี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นอะไรเนาะเพื่อถ้าทุกคนอ่าเห็นแล้วก็อ่าช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยอุดหนุนไอ้เจแน่นะเพื่อจะได้มีกำลังใจแบบนี้นะ <coughs> อาจจะยามันหลังจากเฮ็ดหลังจากทางงานหน่อยนึงแล้วรู้สึกว่าเมื่อยนะเมื่อยแห้งแล้วก็มาพักนั่งพักอืมทุกคนเนาะแล้วแต่แต่เกิดมาเนาะตามที่เจเคยได้ยินและเคยเห็นมาเนาะทุกคนแล้วแล้วแล้วแต่แม่แบบว่าเคยผิดพลาดในชีวิตถ้าคนที่บ่เคยผิดพลาดก็ดีถ้าคนที่เคยผิดพลาดในชีวิตหรือว่ามีอย่างที่แบบมันบ่ดีนะเราก็พยายามให้ผ่านจุดนั้นไปได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วมาเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่เนาะทุกทุกอย่างทุกมื้อเนาะถ้าเราคิดได้เริ่มคิดได้แล้วก็มันสามารถเริ่มต้นได้ชีวิตใหม่มันก็บ่สายเนาะเพราะว่าตอนใดก็ได้เนาะอายุกี่ปีก็อย่าเนาะเราเรามาเริ่มต้นใหม่พยายามสู้ใหม่ละคิดว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะประสบความสำเร็จดังที่ใจเราหวังซี้นะก็เลยตอนนี้ก็เลย มาเฮ็ด YouTube นี่เบิ่งว่าเป็นอะไรแล้วก็เราก็เฮ็ดหลายๆอย่างนะอาจจะเฮ็ดหลายอย่างนะแต่เจ้าอาจจะบ่ถ่ายหมดทุกอย่างให้เห็นเนาะเพราะว่าชีวิตประจำวันนี้บางครั้งมันก็ลำบากเนาะในการว่าในในการน่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดไปนี่ไปนั่นเราจะถ่ายทุกอย่างมันอาจจะลำบากนิดนึงเนาะแต่ที่มีบางคนขอมาว่าอยากให้รีวิวอ่ะอยากให้ไปถ่ายเกี่ยวกับใต้ของซีเนาะขอเวลาถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ไอ้เจ้ขอเวลาแป๊บนึงเนาะส่วนนี้โควิดหลายแล้วพยาธิหลายแน่เนาะข้ามไปมายากนิดนึงเดี๋ยวว่างๆไอ้เจ้จะไปถ่ายสถานที่แต่ละสถานที่งามๆของหลวงพระบางหรือว่าไอ้เจ้จะพาทุกคนไปเบิ่งถ่ายเกี่ยวกับตัวเมืองหลวงพระบางว่าเป็นจังไดเนาะขึ้นมาภาษีบ่อยู่แถวในเมืองตลาดมืดแบบนั้นน่ะเป็นเป็นอะไรแล้วอาจจะสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะในแต่ว่าถ้าอีกจักหน่อยก่อนอ่าช่วงนี้อาจจะยังมีเวียกหลายนิดนึงก็เลยเฮ็ดเวียกไปก่อนเดี๋ยวว่างๆจะพาทุกคนไปเนาะตอนนี้เราก็นั่งพักนิดนึงละแล้วก็สิมาเฮ็ดใหม่จะมาเฮ็ดต่อถางหญ้าต่อเนาะมื้อนี้ก็ฝนกำฝนกำลังใกล้สิตกแล้วเนาะเราก็เฮ็ดให้มันแล้วไวๆเนาะเพราะว่าย้านฝนตกแฮงมันเฮ็ดมันสิบ่ได้เนาะหลังจากเฮ็ดได้แล้วเราจะเอาจกมาขุดเนาะแล้วตอนนี้อ้ายของอ้ายเจ้ก็กำลังขุดอยู่หั่นเนาะ
ไลฟ์สดอยู่นี่ครับเป้าอ่ะ
ตอนนี้ฮ้อนแล้วก็ฝนตกเนาะอาเจ้ก็เลยแก้เสื้อเฮ็ดเนาะเพราะว่าชีวิตแบบนี้เนาะใช้แบบชิลๆเนาะแก้เสื้อเฮ็ดก็ได้เนาะ
ได้ยินดีเด้อมื้อนี้น่ะอยู่รั่วบางเด้อฝากอยู่ไทย
นี่มันงามหลายเนาะมันคุ้นดำเนาะถ้าอยากรู้ว่า ดินเนี่ยสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์เนาะ
ว่าก็หมูเสากันมากมาก
เราก็สามารถเบิ่งเห็นคือเครียดเครียดแค่เดือนแบบนี้เนาะ โตเห็นมีขี้กระเดือนใหญ่ๆแบบนี้แสดงว่าดินสมบูรณ์เนาะ
ก็หมูเสาน่ะ น่าจะ
ดินบ่มีสารพิษเคมีขี้กระเดือนมันจะมาอยู่เนาะ
น่าจะเอาไปเจกัน
เนาะถ้าผู้ใดอยากขี้กระเดือนนี่ <laughs> ยานเนาะตัวใดตัวนี้ใหญ่แห่งเนาะยังมีตัวใหญ่กว่านี้เนาะ เนาะดินดำสิมีขี้กระเดือนสิแสดงว่าปลูกผักปลูกหญ้านี่จะ ใหญ่หลายใหญ่เนาะมีโอกาสได้ ผัก พืชพันธุ์ได้งามเนาะ เห็นแบบนี้ นี่ขี้ดินดินดำเนาะ โอเค ตอนนี้ก่อนแล้วเนาะ ก็ขุดแล้วเนาะขุดเอาสำนีเนาะ ขุดแล้วเราจะน้อยเราจะเอา แกนผักแล้วก็แกนหอมอย่างนะ มาวางใส่เนาะ ขุดแล้วเราก็เมื่อยแล้วก็ตอนนี้พักก่อน จะได้หนึ่งละเดี๋ยวจะเราสิเบิ่ง อ่าที่ไทยวิธีแบบ เอาแกนผักมาเนาะ แกนผักนี่สิ่งสำคัญคือ แบบเป็นดินแบบนี้เนาะมันจะมีมดหลายเนาะ แล้วเราต้องผสมอ่ายาฆ่ามดเนาะ ต้องผสมยาฆ่ามดใส่แกนนั้นเนาะ เพื่อบ่ให้มดมาแบกเอา แกนของผักต่างๆเนาะแกนของผักแล้วก็แกนของว่าผักหอมจึงพวกนั้นเนาะแล้วผักจึงสามารถเกิดได้เนาะ เดี๋ยวจะหน่อยอาจารย์จะพาทุกคนไปเบิ่ง วิธีปลูกได้โอเค ตอนนี้ก็แม่นผสมมาน้ำยาเพื่อบ่ให้มด เข้ามาเนาะ
ก็ให้หมดกินได้อันนี้
เพื่อบ่ให้มดกินได้เนาะ
แต่คนกินได้ <laughs> จินกาบตาหมดเจ้าชวนได้เอมาลีเอ เจ้าอามาเจ้ามาที่เลี้ยง
แกนผัก
อืมเป็นหญ้าให้คน
ตอนนี้เนาะไอของไอเจอกำลังหว่านแกนผักเนาะแล้วก็แกนหอมมันอย่างเนาะ หว่านแบบนี้แล้วก็ เอาไว้มื้อหน้ามันก็อีกสองสามมื้อมันก็ สามารถใหญ่เนาะมันก็ใหญ่มาเนาะ
โตก่อน
ตอนนี้
ผู้อาติโอ้ นี่มาอาติ ก้อนสุดจาฮะ อยู่เต้นเราก็ยินใจวะ
ตาเป็น
มันโดนโดนหาเนี่ยไม่อ่อน
อ่า มื้อนี้อาจจะมาเฮ็ด ปลูกผักเนาะมาขุดขุดสวนปลูกผักเนาะก็จบขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
ล้างกันนี่กันเนาะ
ถ้าผู้ใด
ข้านี่เจ้าของอ่ะ
มักไอเจอมักคลิปของไอเจอแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ไอเจอเลยเนาะเพื่อไอเจอจะมีกำลังใจอ่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ
กดโอเค กดโอเค
เพราะตอนนี้ก็บ๊ายบายนะ